อ่าอยู่กันที่ช่อง jw th ty the ark เช่นเคยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะมารีวิวครับโบชูคัตกับอาคิโรเทอริกกันนะฮะ ซึ่งผมเลือกมาสองตัวเลยนะฮะ ซึ่ง ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่ดิ ที่เมื่อวานดีๆตอนวันพฤหัสเนี่ย หมายถึงว่าตอนวันพฤหัสใช่ไหมฮะหมายถึงว่าหมายถึงว่าผมผมไปจับไปกันโลดัสกับดิโพโดคัสมานะแค่นั้นเลย เริ่ม อ่าซึ่งไอของตอนนั้นน่ะผมยังไม่มีอ่านอ่ะ แต่ผมจะมารีวิวครับโปชูคัสกันนะฮะซึ่งผมจะบอกความสามารถของมันให้ แล้วผมก็จะบอกข้อเสียมันให้ด้วย โอเค โหลดอยู่นะโอเค ซึ่งหมายถึงว่าเรื่องแบบ ไอคิออเทอริกอ่ะ มันแบบมันมันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อะฮะ ซึ่งแบบผมรีวิวสองตัวนี้พร้อมกันเลยเพราะว่าแบบเพราะความสามารถของมันเนี่ยมันแบบ ความสามารถของมันอะก็ความสามารถของมันเนี่ยความสามารถของมันแล้วแบบมันแบบ แต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แค่จับมาขำๆก็พอแค่นั้นเลย โอเคเดี๋ยวผมขอรีวิวคาปูก่อนแล้วกันแต่ก่อนอื่น <laughs> แต่ก่อนอื่น ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปจัดการสไปโดก่อนอะนะ เพราะว่าสไปโดมันเป็นแบบมันเป็นตัวกวนไงเป็นตัวกวนไงมันจะรบกวน การรีวิวของเราอ่ะเดี๋ยว เขาไปจัดการสไปโดก่อน ซึ่งแบบซึ่งดาบผมใกล้พังแล้วโอเค เดี๋ยวเดินไปก่อนแล้วกันอีสองตัวนั้นอยู่ไหนเอ่ย อ๋อก็อยู่ตรงนั้นไงสองตัวเนี้ยจอดข้างๆเลย อ่านี่ฮับโป อาคิโรเทลิกแต่เดี๋ยวผมขอไปจัดการสไปโดก่อนนะ เดี๋ยวอาจจะสงสัยว่าสไปโดอยู่ไหนเดี๋ยวขอเคลื่อนไปใกล้ๆแบบ นั่นไง ไม่ใช่นั่นไม่ไม่ใช่สไปโดดิไม่ยังไม่ถึงเลยครับ คือขอเดินดูใกล้ๆแบบโอ้โหนั่นแกสไปโด เดี๋ยวขอเอาดูสองเอาทีเล็กสองตัวไปเลยเอาทีเล็กพ่อ ไป นี่ไง ไปเลยพ่ออีแบบตัวทีเล็กแก่ด้วยทีเล็กสายเทสกับทีเล็กสายสายโจมตี ไป ยังแท็กทั้งโจมตี บอกเลยว่าครบเครื่องครับพ่อตามพ่อมา โอเคไม่ต้องสนใจเลยนะฮะ ไม่ต้องสนใจเลยครับสิ้นโอเคไปเลยลูกพ่อ ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดภาคแบบโอเค ไปเลยลูกพ่อตอนไปเลยไม่ยอมไปถึงว่ะ ไหนแป๊บนึงเห็นข้อมูล โอเค ลูกพ่อไปถึงแล้ว โอเค โอเคไปเลยลูกพ่อไปเลยนั่นแหละไปโจมตีมัน ตีอ่ะอือ ไปเลยคำลาทำไมวะเฮ้ยอะไรมันโจมตีกูตลอดเลยวะเนี่ยเฮ้ยแรปเตอร์ไม่เซ็ตโหลดกู แรปเตอร์คิดว่ามึงเลเวลสามแล้วข้าว มึงคิดว่ามึงเลเวลสามแล้วมึงห้ามึงเจอฝาดคาราต้ากูไปดีเลยอืออือตายซะ ซับคิ้วข้าวขนาดนั่นเลยเหรอ โอ้โหทีเล็กเราอย่างโกง แต่เดี๋ยวขอไปจัดการสองอีกสองตัวก่อนไอ้เทเลซิโดมัน จะมารบกวนการรีวิวของเราเว้ย ตายของเจ้า ตายของเจ้ายังไม่ถึงอีก โอ้โหมึงมีสองตัวแล้ว เฮ้ยแม่งเฟี้ยวมากขนาดนั้นเลยเหรอ เดินไปไหนอ่ะ มึงจะมาหาให้ลูกกูใช่ไหม ถ้าวันนี้มันตายเจ้าตีอ่ะ ยังไม่ถึงอีก ตีเด้อตีมันเลยลูกพ่อ ตีเด้อ ตัวสีดำตีก่อนเว้ยตัวสายเทคโอ้โหมีนะ เลยตีมันตีมันก็ไปอย่า คิดว่าเฟี้ยว นี่ นี่มันตีมันอะไรตีมันอะไร ถอยมันตีมันถอยไป damage ของตัวนี้มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ มันตีไม่กี่ทีมันตายเลย ต่อไปก็จัดการตัวสีสวยก่อนไหม คิวสีสวยลงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอไอ้น้ำมันตีกูพ่อจัดการมัน นี่เจอสองมหากาพย์ที่เล็กกู ตามสร้างซะตัวหนึ่งอัพ damage ตัวหนึ่งอัพเลือด นี่นี่อือหือตีกูด้วย เนยโอ้เทลิซิโด ตายง่ายเกิน อืมโอเคตามพ่อมาเลยลูกพ่อ เดี๋ยวจะมารีวิวอีสองตัวเองก่อน นะเอามาเลยเอามาเลยไปเลยตามมาเลย ตามมาเลยนั่นแหละตามมาเลย ตามมาเลยนั่นแหละกระโดดด้วย ไปตามมา ที่เดิมโอเค นี่ก็เรานอนอยู่โอเค ทางสต็อปผีดแป๊บ โอเคไปสต็อปผีด โอเคเดี๋ยวไปดูพระเอกของเราดีกว่า kaerpo kaerpo มาโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนบัตรแป๊บ ขออธิบายสรรพคุณของไอ้ kaerpo ก่อนนะคะ kaerpo ซูคัสเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษมันมีข้อดีก็คือ damage มันแรง แล้วมันสามารถเอาไปต่อสู้ใน พี วี พี ได้ดีแล้วสามารถคีบผู้เล่นออกจากอาสัตว์ได้ด้วย ถ้าเกิดผู้เล่นคนนั้นตั้ง passive ไว้นะ ตัวเนี้ย damage มันแรงด้วย damage มันโคตรแรงแต่ข้อเสียมันก็คือเลือดมันน้อย น้อยแล้วแบบแล้วพอตอนมันฆ่าใช่ไหมตอนมันฆ่าผู้เล่นอะ ผู้เล่นสามารถแบบผู้เล่นสามารถสวนมันได้ไหมไม่เหมือนกับ raptor ที่แบบผู้เล่นสวนไม่ได้ มันสวนได้ผู้เล่นแบบอย่างแบบอย่างโดน kaerpo ฆ่าใช่ไหมเราก็ใช้ใช้ของระยะประชิดหรือไม่ใช้ของระยะ ไกลอย่างเช่นจะจับมันใช่ไหมแล้วมันฆ่าเราใช่ไหมเราก็ใช้ธนูยาสลบยิงหน้ามันให้สลบไปเลย แค่นั้นแหละ ก็คือแบบ มันจะฆ่ากูทำไม เข้าใจไหมแต่แลกกับ damage ที่แรงอะ มันแรงมาก แรงมากคือกัด ลิ้นลูกไม่กี่ทีแตกอะโอเคไปเลย อืมโอเคแค่นั้นแหละ ไปเลย ไปโอเค แค่นั้นแหละความสามารถมีแค่นั้น ซึ่งตอนเดินของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างโง่นิดนึงแล้วน้ำหนักมันน้อยมาก เนี่ย ถ้าโจมตีธรรมดามันก็ค่อนข้างเร็วอยู่ ไปกดตรงนี้อู้หูพุ่งไปอย่างไกล แล้วมันว่ายน้ำเร็วด้วย ไป เป็นไป แบบคาบสิ่งมีชีวิต ขนาดเล็กได้แทบทุกชนิดเลย แทบทุกชนิดเลยนะ เพราะว่าอะไรเหรอผมถึงบอกว่าแทบทุกชนิดอะเพราะว่าแบบ เพราะว่าตัวมันแบบตัวมันไม่แบบ ตัวมันแบบตัวมันฆ่าขานูไม่ได้ ไม่ใช่ดิ มันแบบมันแบบมัน จะไม่ทุกชนิดได้ไงอะมันแบบแบบถ้าไดโนเสาร์ขนาดเล็กได้แค่แบบ อืม พูดแล้วกูงงเองว่ะ ไม่แบบไม่ถือว่าแทบทุกชนิดอะหมายถึงว่าไดโนเสาร์ขนาดเล็กอย่างเช่นไอ้แบบพวกขนาดแบบเท่า raptor อย่างเงี้ย สามารถคาบได้หมดเลยแต่แบบแต่ยกเว้นคาโน่กับไดโนเสาร์ขนาดกลางนะ โอเคเดี๋ยวผมขอลองทดลองกับพาราซอลดูที่มันคาบได้หรือเปล่า แม่งคาบไม่ได้ คาบไม่ได้เห็นไหมล่ะ damage แม่งแรงมาก กัดแป๊บเดียวพาราซอลเกือบแตก โอเค มันฆ่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้ทุกชนิดเลย แทบทุก ทุกชนิดดิ ได้ซึ่ง damage มาแรงมาก แบบกระโดดพุ่งทีเดียวเนี่ยพาราซอลเกือบแตกเลยแล้วเกม เกมพออัดคลิปเนี่ยมันเหมือนกับเล่นโหมดออนไลน์โหมดออนไลน์แล้วกูแล้วกูไปเกิดที่บ้านบ้าน <laughs> บ้านคนที่แบบจับไดโนเสาร์เยอะๆอะแบบจับกีก้ามัน ห้าหกตัวมีทีเล็กประมาณเป็นสิบเนี่ยเครื่องจะแหลกประมาณนี้เลย ห้าหกตัวแล้วมีไททันออกมาสิบกว่าตัวเครื่องจะแหลกประมาณนี้เลยใช่เครื่องจะแหลกประมาณนี้เลย อืม โอเคเครื่องหายแหลกด้วย โอเคเดี๋ยวขอหาตัวแป๊บ จะเรียกอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยนี่ไงคาบอูวิได้แล้วโอ้โห แรปเตอร์กัดแป๊บเดียวตายเลยเห็นไหมล่ะ damage มันแรงมาก เกิดผู้เล่นใหม่โดนนะไม่ตาย นี่โอเคเดี๋ยวขอกลับไปที่เดิมแป๊บ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป พุ่งไปเลยแม่งเร็วจัดเลย แต่คาบพี่เต่าไว้ได้โอเคเสียดายอย่าง พุ่งไปเลย ผมก็งงกับตัวนี้อยู่นะบางครั้งก็พุ่งไกลบางครั้งก็พุ่งไม่ไกล พุ่งไปเลยตึ๊ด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 เพ่งถึงพาราโซ โอเค นี่ มาใกล้ๆบ้านเลย โอเค รีวิวอาร์คิลอปเทอริกต่อ อาร์คิลอปเทอริกมันมีประโยชน์แค่อย่างเดียวนั่นคือมันแบบมันร่อนได้ จะมาขำๆนี่ฮะ มันร่อนยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะสภาพ สภาพการร่อนของมันนะฮะซึ่งแบบสภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะนั่นคือเราจับขามันเอาไว้แล้วมันจับแล้วมันยืดแล้วมันแบบแล้วมันจับปีกขึ้นอย่างเงี้ย <laughs> การทารุณกรรมสัตว์แบบของแท้เลย ซึ่งแบบถ้าเกิดเรากระโดดมันก็สามารถร่อนได้ คือแบบมันร่อนได้ทุกสถานการณ์เลย เดี๋ยวทับไปจารา จาราขึ้นไปก่อนขึ้นไปขึ้นไปเลยตืดตืดตืดขึ้นไปไม่ค่อยสูงนะ ว่านี่ไงมันล่อนมาได้ซึ่งแบบ แบบผมเคยแบบนึ่งมันสามารถมันมีประโยชน์แค่นี้แหละแล้วอาหารของมันก็คือคิตติน ซึ่งแบบหาสามารถประโยชน์แค่นี้จริง ซึ่งแบบซึ่งแบบเพราะอะไรผมถึงแนะนำว่าแบบไม่ให้แบบไปที่แบบสูงๆแล้วล่อนไอ้นี่มา เพราะว่าแบบผมเคยไปที่สูงๆแล้วผมก็เคยล่อนไอ้นี่มาแล้วอะ มันแบบมันจะไม่ลงง่ายๆเว้ยมันจะไม่ลง มันจะไม่ลงเว้ยนอกจาก นอกจากเราจะกระโดดออกจากมันแล้วมันลงมาไม่ตายแต่เราลงมาทีเดียวตัวแตกเลย ใช่ เดี๋ยวขอไปถ่ายหน้าคลิปแป๊บ เดี๋ยวขอไปถ่ายหน้าปกคลิปแป๊บ โอ้โหท่า ท่าแม่ง โคตรสวย จริงๆว่าจับมาทำไมเหรอมันมันสวยดีแล้วมันโดด มันสวยอะมันที่ดี ที่ยุโอเค ก็บ๊ายบาย